ครับเจอกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้นะครับทั้ง ทีมงานนะครับบ่าวหัวหยอง อิเซกิพัสกรอุดรธานีนะครับมื้อนี้เขาก็มาเปิดตัวใหม่นะครับ พร้อมใช้งานกันเรียบร้อยนะครับสำหรับรถมือ2นะครับ NT นะครับ542มือ2พี่น้อง ตอนนี้เนี่ยพร้อมนะครับพร้อมสิให้ลูกค้าได้ทดสอบทดลองนะครับ ทุกอย่างนะครับทั้งทีมงานบ่าวหัวหยองอิเซกิพัสกรอุดรธานีนะครับ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับสำหรับของเหลวนะครับบอกว่าของเหลวหรือกองใส่กองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทางทีมงานของเขานะครับ ได้ถอดเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับบ่าวหัวหยองสิมาพาชมนะครับรถมือสองNT 542นะครับมือสองตัวนี้สภาพเป็นแบบใดในภาพรวมนะครับ ตัวนี้นะครับในภาพรวมของNT 542นะครับชั่วโมงการใช้งานนะครับอยู่ที่นะครับ900นะครับอ่ะตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆตากล้อง900 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ไม่เอี่ยมๆนะครับ ตามสภาพนะครับ แต่ว่าของเหลวนะครับบอกว่าของเหลวกรองอากาศใส่กรองนะครับ พวกน้ำมันต่างๆนะครับ ทางทีมงานเขาก็ได้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับ พวกใส่กล่องต่างๆนะครับบอกว่าของเหลวนะครับของเหลวนี่ทางทีมงานบ่าวหัวหยองกับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ดูเครื่องครับผมสำหรับเครื่องนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับวังเช้าที่ฝนตกใส่ครับ <laughs> ตามสภาพครับเนี่ยบ่าวหัวหยองเปลี่ยนให้ไหมครับผมแบบนี้เปลี่ยนให้ไหมได้ครับบ่ต้องคำนึงถึงนะครับ บ่ว่าใส่กรองอากาศนะครับ สำหรับใส่กรองอากาศกรองนอกกรองในนะครับ ทีมงานของเฮาเปลี่ยนให้หมดนะครับแน่นติ๊กครับของใหม่ครับ มีไม้เอี่ยมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ คือทีมงานของเขานี่คำนึงถึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ใส่มือสองไปแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นมือสองยี่ห้อใดหรือรุ่นใดต่างๆนะครับ ของเขานี่ก็ต้องดูแลรักษานะครับสำหรับใส่กล่อง พวกใส่กล่อง เชื้อเพลิงนะครับเขาก็เปลี่ยนให้ไหม ใส่กล่องน้ำมันเครื่องนะครับบ่ว่าใส่กล่องไฮดรอลิก อันนี้เขาก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม ตัวนี้นะครับตามสภาพในส่วนรวมนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพดีนะครับ การใช้งานก็โอเคนะครับแล้วคนเก่าที่เพิ่นใช้ตัวนี้นะครับ ดูแลรักษารถเพิ่นดีดีดีนะครับ ตรงใดนะครับที่รั่วที่ซึมนะครับ ทางทีมงานเขาก็เช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า มามือนี้นะครับบ่าวหัวหยองบ่ให้ธรรมดาครับผมบ่ว่าสิเป็นผาหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานหลังนะครับ ผมบ่าวหัวหยองให้ไปเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใจป้อมนะครับ ผมบอกเลยแถมไปอีกเลยนะครับ ผมแถมให้อีกเลยนะครับสภาพส่วนรวมด้านหลังนะครับตากล้อง มาเบื้องด้านหลังครับ ตัวนี้นะผมบอกเลยว่า เรื่องย่อยเรื่องซึมสิบ่มีนะครับ สภาพด้านหลังของเขานี่ เฮ็ดให้ไหมได้ครับ ผมตัวนี้เป็นสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ ตามสภาพนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับหรือต้องการใช้รถหรือต้องการทดสอบทดลองนะครับ รถมือสองคันนี้นะครับกับทักมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับ 093359 นะครับ 0908 นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเรื่องราคานะครับเขามาคุยกันตกลงกันได้แบบง่ายๆกันนะครับท่านใดสนใจอยากมาขับมาลองนะครับ ทักเข้ามาหาบ่าวหัวหยองได้เด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอฝากไว้นะครับ NT 542มือ2รอคุณอยู่สวัสดีครับ